เอ๊ะ คืออะไร ห้องตรงๆนี้มันมี ผมว่ามีอะไรบางอย่าง ใครวิ่งมา โอเค วันนี้เรามาอยู่ในเกม Five Nights at shrek's Hotel คือเกมนี้มันมีในมือถือด้วยเหรอ น่าจะเป็นเวอร์ชันก๊อปนะ <laughs> มา ไหนดูซิสวัสดีเชค นุ้ยแหลกจังเกมนี้ สวัสดีเพื่อน อุ้ยทำไมมัน สักครู่ หมุนเร็วแท้ เมาส์ มันไม่ใช่เมาส์เพื่อน หมุนเร็วเกินอ่ะ โอเค หมุนช้ากว่าเดิมอีก โอเค ก็ต้องขอเตือนนิดนึงนะ เพราะว่าอาจจะมีแฟลชตอน jump scare นะ เพราะว่าเคยเห็นในคอมว่ามันมี jump scare แล้วมีแฟลชนะ ก็ นะ โอ้ สวัสดี ก็ยินดีต้อนรับสู่ Shrek's Hotel มีอะไรช่วยไหม ฉันต้องการห้องสำหรับการนอน5คืนได้ไหม ได้สิ พวกเราอะไรเนี่ยมีห้องที่ว่างอยู่ อยู่ห้องที่2เนี่ย อยู่ชั้น2เหรอ โอเค ขอบคุณมากเช็ค น่าจะอยู่ห้องชั้น2ใช่ไหม ฮะ นำถังอะไรกันอะ เปิดสิ ดองกี้ no ทำไมดองกี้ <laughs> นั่นเพื่อนนายนะเชค ดองกี้อ่ะ เกมนี้มันแหลกจังอ่ะ อ๋อ เมื่อกี้ผมไม่ได้ตาฝาดเลยใช่ไหมว่าผมเห็นตัวอะไรมันเดินผ่านไปเมื่อกี้ ใช่แน่ๆนี่รูปเชคนี่ ทำอะไร เอ๊ะ เอ๊ะ กดหมุนได้ แล้วเปิดไหม กดไปเรื่อยๆแล้วกัน <laughs> อ๋อเสร็จละ นี่ห้องอะไรวะ ล็อกแฮะ แล้วเนี้ยล่ะ ห้องอะไร อ๋อโอเค ห้องเรา แล้วห้องเนี้ย เอ๊ะ เดี๋ยว Nether Rune หรือที่เรียกสั้นๆว่า เอ๊ะ ไม่ใช่ Nether Portal หรือเรียกสั้นๆว่าประตูนรก หรือประตู Nether อะทำไมมันอยู่ในเกมนี้วะ What What คุณหาความลับเจอ Shrek Party What เดี๋ยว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 เพลงลิขสิทธิ์ไหมนี่ปิดเพลงก่อน <laughs> คุณหาความลับเจอ Shrek Party What the อ่านได้ไหมเนี่ย What Shrek ฉันเห็นนายเต้นเมื่อกี้ มันคืออะไร เอ๊ะสงสัยรูปเช็คเมื่อกี้เป็นประตูเอ้ยเป็นกุญแจเปิดแน่เลยโอเค ฉันต้อง ไปที่ห้องน้ำ แล้วก็ค่อยมานอน โอเคได้ เช็คเพื่อน ขอโทษนะ ห้องน้ำไปทางไหน ห้องน้ำมันอยู่ทางห้องแรกอะ ทางซ้ายมืออะ โอเคเพื่อนขอบคุณมาก ขอบคุณที่บอก โอเคโหนี่ห้องน้ำอะไรเนี่ย ทำไมมันมีแต่โถส้วมวะ โอเคอย่างน้อยก็กดส้วมวะ โอ้อะไรวะเนี่ย สวัสดีเพื่อน คุยได้ไหมโอเคคุยไม่ได้ปะนอน โอเค จบ night 1สู่ night 2 Press space to skip ไม่มีปุ่ม space เพื่อน กดปุ่มไหนอะเอาปุ่ม pass มีอะไรเพื่อน ขอคุยหน่อยได้ไหม เฮ้ ยินดีต้อนรับกลับนะ วันนี้คุณทำอะไรนะ ไม่อ่านไม่ออกแค่โทษทีอ่านไม่ออก <laughs> จะทำงานอะไรเนี่ยฉันไม่มีงานทำเหรอหรืออะไร Live by New House อะไรเนี่ย เฉียด ฉันต้องทำความสะอาด แต่ฉันไม่มีเวลา ทำนะ คุณทำให้ได้ไหม โอเคฉันทำให้ก็ได้ Noise Can you see box on the back โอเคคุณเห็นกล่องข้างหลังไหม เห็นเพื่อน3กล่องอ่ะ ช่วยไปหยิบมาแล้วก็ไปที่บนบันไดนะมันอยู่ห้องแรกโอเคเพื่อน ได้เพื่อน หยิบยังไงอ่ะโอเคกด use มันจะ อะไรกันขนาดนี้เนี่ยฮะ โอเคเราก็จะรีบไปอย่างรวดเร็ว speedrun เดี๋ยวตัดไปให้มากล่องสุดท้าย ไอ้เชคนี่มันเก็บอะไรเยอะขนาดนี้เลยนะ นี่โรงแรมหรือโรงเชือดนี่เพื่อน ไม่มีใครแฮะ เกมมันแหลกนิดหน่อยนะไม่รู้ทำไมเหมือนกันปกติก็ไม่แหลกนะ ดีมากก็ไปนอนได้ละเดี๋ยวฉันจะจ่ายเงินให้พรุ่งนี้ฝันดี ไอเชคแกเอาเงินมาเดี๋ยวนี้ แกเอาเงินมาก่อนได้ไหม ไม่ต้องมามองฉันเลยนะไอ้นี่ ฉันต้องไปห้องน้ำก่อนแล้วค่อยขึ้นไปนอน ครับ ไป <laughs> เตรียมตัวรับแรงกระแทกโอ้โหถามจริงเธอไปกินอะไรมาเนี่ยเพื่อน รู้สึกว่านายจะท้องเสียทุกวัน แล้วออกแค่รอบเดียวเลยนะโอเค วันที่เช็ค โอเคไปขึ้นไปนอนมา นอน โอเค นะอะไร เช็คมีอะไรเพื่อน โอ้ ยิ้มแบบนี้ แกจ้องจะเล่นฉันหรือเปล่าเนี่ย ต้องมาปรับทุกคืน เยี่ยมจริงๆยินดีต้อนรับกับ เป็นไงบ้างอะหลับเมื่อคืน มันไม่ดีเลยเพื่อน จะฝันร้ายอะเมื่อคืนอะ โอ้ นั่นมันแย่มาก ฉันหวังว่า คุณจะโอเคนะแล้วก็จะมีงานไหนให้ทำอะในวันนี้ ฉันอยากให้นายไป ทำความสะอาด อะไรนะ ทำความสะอาด take broom from the room อ๋อไปหยิบของเลยตรงก่อนใน in yesterday in star อ๋อทำความสะอาด โอเคไปหยิบอุปกรณ์ก่อนใช่ไหมเพื่อนมันอยู่ตรงชั้น2ใช่ไหมโอเค โอเคน่าจะเป็นอันนี้ สนใจขวานไหมเพื่อนขวานนี่เอาไปสู้กับมันได้นะ เพราะเราก็ไม่น่าเชื่อมันหรอกถ้าเรากวาดอยู่ดีๆนี่มันจ้องจะเล่นตูดแน่แน่ <laughs> ไอ้นี่มันจ้องจะเล่นตูดแน่นอน เรานี่ฟาดนายได้ไหม ฉันบอกว่า ไปเริ่มทำความสะอาดก็ได้ครับพี่ก็ได้ครับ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 ทำความสะอาดทำความสะอาดครับ อือฮึ เป็นการทำความสะอาดสะอาดที่ ดีมาก ขาดโซ่ไหมเพื่อน ช่างมาแล้วกันถูกแค่นี้แหละ บอสมันหายไปไหนแล้วทิ้งกุญแจไปด้วย กุญแจห้องไหนอะ ไม่ใช่ห้องนี้ฮะ ห้องนี้เหรอ โอเคห้องนี้ฮะ หยิบ ยังไง How to อ๋อหรือต้องอ่านเอาอย่างเดียวหยิบไม่ได้ อ่านไม่ออกแค่ รู้สึกว่าภาพเบลอมากเลย ค่อยว่ากันแล้วกัน สงสัยต้องขึ้นไปนอนแล้วมั้ง กวาดไปเก็บไหมเนี่ย โอเคต้องไม้กวาดไปเก็บจริงเด้อ โอเค แล้วเมื่อไหร่เชคมันจะจ่ายเงินให้เราเนี่ยฮะค่างานเมื่อวานก็ไม่ได้จ่าย โอเค นอนได้เลย วันนี้ไม่ท้องเสียสินะ ฮะ เอาตื่นขึ้นมาทำไมอะ เอ๊ะ คืออะไร ห้องตรงๆนี้มันมี ผมว่ามีอะไรบางอย่าง ใครวิ่งมา ครับ อย่างที่ผมเตือน เกมนี้มันเป็นแฟลช <laughs> แต่พอเข้าเกมแล้วรู้สึกว่ามันจะ motion blur รู้สึกว่าเกมนี้มัน frame rate มันตกแปลกๆแฮะ เชคเราฝันร้ายครับ โอ้ ตื่นขึ้นมาทำไมตอนกลางคืนอย่างนี้เนี่ย กลางค่ำกลางคืนอย่างนี้เนี่ย ฉันฝันร้ายอีกแล้ว By the way ในทางเดิน คุณไปไหนอ่ะ ฉันเห็นคุณออกไปตอนที่ฉันทำความสะอาดห้องน้ำนั่นน่ะ โอ้ โทษที ฉันต้องไปทำบางสิ่งบางอย่างน่ะ แล้วก็ I have checked the toilet ฉันเช็คห้องน้ำแล้วนะ นายทำได้ดีมากเลย โอเค ขอบคุณมากครับ พอดีมี skill ในการทำความสะอาดห้องน้ำนะ ไปนอนได้ละ นี่มันดึกมากแล้วนะ โอเค ไปนอน เอ๊ะ เกมค้างแฮะ ครับ ขอบคุณมากเลย เกมเด้ง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมา ขึ้นไปนอนละ ค่อยๆเดินแล้วกัน โอเค ผมว่ารอบนี้เกมจะไม่หลุดแล้วนะ แต่ frame rate ก็ค่อนข้างตกอยู่ วิ่งไปนอนเลยกัน ถ้าเกมหลุดอีกผมจะสรุปได้เลยว่าเกมมันเล่นต่อไม่ได้ โอเคผ่าน Shrek ฉันเห็นนายคอเป็นอะไรน่ะ เป็นไรเพื่อนทำไมนายไม่ยิ้มแล้วล่ะ คุณโอเคไหมมันโอเคไหมเพื่อน ใช่ใช่ ทุกอย่าง มันโอเค แต่เจ้า ไฟนี่สิ มันกระพริบอะมันเหมือนจะพัง อ่าฮะ โอเค จะว่างั้นก็เถอะ แล้วฉันเธอไอ้ยคุณอยากให้ฉันทำอะไรอะวันเนี้ย ไม่ แต่ฉันก็คิดว่าใช่อะนะ คุณกลัวเลือดไหม ไอเชคก็ถามผิดคนไล่ชาย ได้เวลาแปลงร่าง ถ้าแกถามอย่างนี้นะ โหมดกลางคืนถนอมสายตาแวอีถนอมสายตาเปิดโหมดนี้โดยด่วน ไม่กลัวครับ ไม่นะทำไมอ่ะทำไมนายถามที่ถามได้ทำเงี้ย ไปที่ห้องน้ำอีกครั้งแล้วก็ทำความสะอาดห้องน้ำที ไปหยิบของแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมา ตอนนี้ถ้าเป็นขาวดำก็ไม่แปลกนะเพราะว่าผมเป็นคนที่เป็น hemophobia นะ ว่างั้นก็ได้ผมกลัวเลือด ก็เลยต้องเปิด เจ้า ฟิลเตอร์ของมือถือไว้ที่เป็นขาวดำเงี้ย ก็อาจจะเกะกะตานิดนึงนะขอโทษด้วย แต่ก็ไม่แน่ใจว่าที่ผมอัดไปมันจะมีสีไหมแต่สำหรับใครที่กลัวเลือดเหมือนผมก็ ไม่รู้สิ ทนดูไปก่อนแล้วกัน <laughs> ส่วนผมก็ไม่เห็นเลือดนะตอนเนี้ย ผมจะเห็นเป็นสีดำ โอเคผมเห็นเลือดสีขาวแฮะสีเทา โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยนี่มันเกิดขึ้นอะไรขึ้น <laughs> ฉันคิดว่านี่มันเลวร้ายมากกับที่นี่ ในตอนนี้หรือเปล่าไม่ถูก แล้วทำไมเพื่อน ทำความสะอาดอ่ะ หนีได้ไหม stop ลุมอยู่ดีนี่หว่า มีอะไรเพื่อน <laughs> ปล่อยฉันไปอ้วนสีเขียว <laughs> ฉันจะปล่อยแกถ้าแกชนะ challenge ฉัน ไปเก็บกระเทียม40อันเพื่อฉัน หรือ อ่านไม่ออกหรือจะเป็นไม้ถูของฉันใช่ใช่ แกมีเวลา1นาที <laughs> แกมันแย่เช็ค มูฟชัว ครับ ขยับตูดของแกไปหรือให้ฉันฆ่าแก โอ้สวยแล้วไง แล้วไหนกระเทียมล่ะ อ๋อนี่ไงกระเทียม เอ๊ะเก็บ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 เร็ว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 เก็บเก็บ เขาให้เวลาแค่1 นาทีรีบเก็บกระเทียม โอ้ยเพลงก็ลุ้นระทึกจังเลย ผมต้องกดปุ่มวิ่งไว้แฮะ ไม่ค่อยถนัดเลย โอ้ปุ่มเกมนี้มันกดยากนะเอาจริงเอ๊ะเก็บเก็บเก็บ โหเหลือตั้ง30กว่าอัน33แล้ว โอ้ยวนกลับมาทางเดิมทำไมเล่า เอ๊ะผมมาทางไหนนะลืม เอ๊ะผมมาทางไหนวะลืมแล้วอ๋อนี่ทางนี้ โอเค ไม่นะจะทันไหมเนี่ย เหลือแค่10 วิผมไม่น่าทันนะ วิ่งไปเรื่อยๆแล้วกัน เปิดมันแค่วิ่งตามเราเฉยๆ ไม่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 0 วิ เอ้าแล้วทำไมเกมค้าง ไม่ทำไมเกมค้าง โอ้ no โอ้ no ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะสำหรับเกม Five Nights at shrek's Hotel หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ และเกมก็หลุด ก็ไปละสำหรับคลิปนี้ บาย ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วย ไปละ ฝันดีครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศหนาวก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมไปละ